หลายคนนะครับถามฮีโร่มาว่าฮีโร่ พืชผักในสวน ที่ฮีโร่ปลูกอ่ะ ขยายพันธุ์เองจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็บอกว่าผมขยายพันธุ์เองนะครับ ขยายพันธุ์ทุกอย่างเองหมดเลยนะครับ แล้วก็เกิดทุกต้นนะครับ 90% ไปนะครับเกิด เพื่อนๆดู นี่ก็เป็นมะนาว ก็เกิดนะครับแล้วแตกรากสวยนะแต่ผมยังไม่ได้เอาออกลงกระถางนะ ดูอะ แตกยอดสวยมากเลย แล้วก็พวกนี้นะครับเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหเนาะ เนี่ย ที่ว่าขยายพันธุ์กันยากๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ยากหรอกง่ายๆเอง เห็นไหม ติดแล้ว รวมไปถึง กะเพรานะครับ ผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อยนะครับ โหระพาแล้วก็พริก แบบเนี้ยเนี่ยต้นพริก มันง่ายๆนะครับ มันมีวิธีการ มันก็มันไม่ได้ยากเนาะเรียกว่าอย่างไรเนาะ มา จะให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตัวที่ผมขยายพันธุ์ไว้นะครับชุดนี้คือ เป็น น่าจะเป็นส้มโชกุนนะ ที่ข้างๆบ้านเขากินเสร็จนะครับ เขากินเสร็จแล้วก็ เขาอยากจะขยายพันธุ์ แต่ว่าเขาขยายไม่เป็นนะครับ ทำไม่เป็น เขาก็เลยมาฝากฮีโร่ไว้ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละเห็นไหม 3-4 เมล็ดนะครับ ขึ้นมา เรียบร้อยแล้วจะให้ดูราก เนี่ยเห็นไหมรากเขา เนี่ย สวยมากนะครับ แล้วก็มันก็ไม่ได้ยากเนาะวิธีการขยายพันธุ์นะครับ หลายคนนะครับ ที่ปลูกอะไรไม่ขึ้นเลย ปลูกอยากปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ ดูเขาปลูกโอ้ทำไมมันง่ายจังเลย พอเวลามาทำเองโอ้โหไม่ขึ้นไม่โตเลย วันนี้คุณโชคดีแล้วมาเจอคลิปฮีโร่นะครับ มาดูวิธีการทำกันนะครับไม่ยากเลย สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะต้องมีคือ1ขนุยหนูเย่ ขุยมะพร้าวนะครับ ต้องมีขุยมะพร้าว แบบละเอียดนะ ขุยก็คือขุยเนาะมะพร้าวสับก็คือมะพร้าวสับนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ละเอียดมากหรอกเป็นขุยมะพร้าวแล้วกัน แบบนี้นะครับ แต่วันนี้ผมไม่มีพวกเมล็ดพวก ส้มโอพวกเนี้ย ส้มโอกับส้ม มาให้เพื่อนดูนะครับแต่ผมจะมาทำ วิธีการขยายพันธุ์มะเขือพวง ฮีโร่กลับบ้านไปเกี่ยวข้าวเนาะแล้วไปเจอเม็ดมะเขือพวง แก่ๆนะครับของป้า ฮีโร่ก็เลยเก็บไว้ มาทำคลิปให้เพื่อนดูดีกว่า นี่เก็บแบบนี้เลย นะครับ วิธีการขยายพันธุ์แบบนี้คือวิธีการขยายพันธุ์แบบ ทอดทิ้งเนาะ ขยายพันธุ์แล้วก็แล้วเลยนะครับ ไม่ต้องมาสนใจนะครับ เก็บไว้งอกไม่งอกก็ช่าง แต่ส่วนมากมันจะงอกเนาะ หรือใครจะทำตามฮีโร่ก็ทำตามเลยนะครับ เมล็ดแก่ๆมา บีแตกนะครับ เรามาบีบขยายพันธุ์แบบนี้เกิดสัก10-20 ต้นก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ทำการเติมน้ำใส่ แล้วก็เทไป แบบนี้เลย เนี่ย เทไปอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีพริกนะครับ พริกก็ทำได้หลายพันธุ์ ทำได้ทุกพันธุ์นั่นแหละนะครับวิธีการนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกจินดาแล้วก็พริกสวน เห็นไหมมันต่างกัน พริกจินดา แต่พวกพริกเนี่ยบรรดาพริกอ่ะเพื่อนๆต้องล้าง เมล็ดของเขาก่อนนะ ไม่งั้นมันจะโตช้า มันจะเกิดช้านะครับ ตามฮีโร่ก็ได้ ตัดแล้วก็แหวกไว้นะครับใส่ถุง แบบนี้เลย ตัดตูดแป๊บ เพื่อนมีมีดก็ทำได้นะ ใส่ถุง แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเติมน้ำใส่เข้าไป แล้วก็บีบ ให้เมล็ดออก เนี่ย ตอนเนี้ยเมล็ดก็ลงเต็มแล้วนะครับ เทใส่เข้าไป เป็นการขยายพันธุ์ถือว่า แบบว่าเป็นการ ขี้โกงก็ได้นะ ขยายพันธุ์แบบ ขี้โกง เพราะว่ามันทำกับอะไรก็ได้เนาะ นี่แค่นี้นะครับ เพื่อนนำถุงพลาสติกมานะ แบบนี้ ใส่ไปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆหาไม้มา หักให้เป็นแบบนี้นะ ทำการ เสียบไว้ ปักไว้อย่างนี้เพื่อที่จะไม่ให้ถุงพลาสติกที่เราห่อไว้เนี่ย มันจะไปคลุมโดนยอดนะครับเวลาเขาโตขึ้นมาเนาะ เนี่ยง่ายไหม แค่นี้เองนะครับ ทิ้งไว้เลย แล้วสุดท้ายเพื่อนก็จะได้เนี่ย แบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะโตขึ้นมาอย่างนี้เลย ต่อไปเราก็จะมาแยกลงกระถางกันนะครับเตรียมดิน สำหรับปลูกให้เรียบร้อย แบบนี้นะ ดินนี้ควรจะแน่นเกินไปนะครับเน้นแกลบ กับดินนะครับหรือใครที่ไม่มีดิน ก็สามารถไปซื้อดินปลูกก็ได้นะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆนะครับ เอาลงไปเลย แต่ช่วงแรกนะครับระยะเวลา15วันแรก เพื่อนๆต้องเอาชุดนี้ไว้ในร่มก่อนนะ แบบร่ม 100% นะครับ ห้ามโดนแดดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ไว้ว่าไม่ใช่ว่าไว้ในห้องมืดนะ ก็ไว้ในร่มธรรมดานะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เอาวางไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่งเขาจะแตกใบขึ้น มันไม่ยากเลยนะครับ โอเคนะครับ มันมีหลายวิธีในการขยายพันธุ์เนาะ วันนี้ฮีโร่ก็มาขยายพันธุ์ให้ดูในวิธีการ แบบขี้เกียจคนขี้เกียจเนาะขยายพันธุ์ทุกพันธุ์ทุกเมล็ดนะครับเอาไว้ในตะกร้าเดียวนะครับ แล้วก็เพื่อนก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ให้กับคนที่ไม่ดูคลิปนี้เนาะ ส่วนพวกเราชาวเกษตรนะครับ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับ หวังว่าคลิปฮีโร่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็จะเอาต้นนี้ลงไปปลูกก่อน ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่า มันก็สวยอยู่นะ ดูรากเพื่อนดูรากดิ รากเต็มเลยนะ โอเคบ๊ายบายนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมจะไปปลูกต่อ